นายมนู พุกประเสริฐ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย เดินทางไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองสุโขทัย ตั้งแต่เวลา 7:39 น.ได้แก่ศาลพระแม่ย่า พระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ศาลหลักเมืองอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย พระพุทธรัตนสิริสุโขทัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ณ อาคารสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยพร้อมกับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด บุคลากรในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย เพื่อความเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นการปฏิบัติงานเพื่อพัฒนาจังหวัดสุโขทัย และการร่วมกันบริหารสภาท้องถิ่นให้เจริญก้าวหน้าต่อไป ในวันเดียวกันนี้คณะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ผู้นำท้องถิ่น หัวหน้าส่วนราชการ บุคลากรในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย และแขกผู้มีเกียรติ เดินทางมาอวยพรและร่วมแสดงความยินดีกับนายมนู พุกประเสริฐ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย ในโอกาสการเริ่มต้นปฏิบัติงานวันแรก ณ สำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย ณัฐวดี พ่วงหงษ์ รายงาน